ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงการขอพรที่ถูกต้องนะครับอ่านะครับ การขอพรที่ถูกต้องนะครับอ่าสำคัญที่สุดเลยนะครับอ่าโดยเฉพาะใครที่ไม่เคยมาทริปกับผมเลยนะครับผมก็จะแนะนำว่าดีที่สุดควรจะขอเพียงหนึ่งเรื่อง ส่วนใครที่เคยมาแล้วนะครับอ่าเรารู้กระบวนการแล้วว่าขอแล้วมันเริ่มสำเร็จแล้วขอได้ง่ายเราสามารถขอได้สูงสุดไม่ควรเกินสองเรื่องนะครับแต่แนะนำถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดีมากๆจริงๆนะครับก็แนะนำแค่เรื่องเดียวดีที่สุดเลยนะครับ การขอพรนะครับนะขอ หนึ่งเรื่องเท่านั้นนะฮะดีที่สุดนะครับอย่างที่สองนะครับกำหนดขอบเขตของความสำเร็จให้ชัดเจนเช่นการที่เราขอปิดดีลลูกค้าที่ตอนนี้เจรจาอยู่ต้องการประสบความสำเร็จสามรายมูลค่าร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับก็คือขอเจาะจงแบบนี้ไปเลยนะฮะอย่าไปขอให้รวยขอให้ราบรื่นขอให้ชีวิตสงบสุขแบบนี้เรียกว่าไม่ชัดเจน ผมอธิบายอย่างนี้นะครับให้เรานึกถึงเวลาที่เราเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือและผู้ใหญ่คนนั้นสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับเราได้ เวลาเราไปของานผู้ใหญ่หรือขอผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ถามว่าอยากจะให้ช่วยอะไร ถ้าเราบอกว่าขอให้ผมรวยครับ ขอให้ผมมีกินมีใช้ขอให้ผมสุขสบาย ท่านก็คงเออแล้วยังไงเรียกว่าสุขสบายยังไงเรียกว่ามีกินมีใช้อ๋ออ่าอยากได้ข้าววันละหนึ่งมื้อใช่ไหมวันละสามมื้อก็ก็มีข้าวกินแล้วนะอย่างเงี้ยท่านก็อาจจะให้แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้รวยอย่างเงี้ยเท่าไหร่เรียกว่ารวยอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ชัดเจนแต่ถ้าเราไปขอผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเราบอกว่าเอ่อท่านครับ ผมกำลังดีลโปรเจกต์นี้อยู่ มีมูลค่าหนึ่งร้อยล้าน และโปรเจกต์เนี้ยจะสำเร็จได้ถ้า คนเซ็นอนุมัติอะภายในเดือนนี้ ผมต้องการให้ท่านช่วยเร่งให้การอนุมัติดีลเนี้ยสำเร็จ ภายใน สามสิบวันนี้เลยครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าเจาะจง ขอเป็นแค่เรื่องเดียวแบบเนี้ยเรื่องเรื่องแบบเนี้ยนะครับเนี่ยคือจะชัดเจนและดีที่สุดเพราะเนี่ยหนึ่งมีขอบเขตความสำเร็จที่ต้องการขอให้ชัดเจนสองมีกรอบเวลามีกรอบเวลาที่ชัดเจน นะต้องสัมพันธ์กับความเป็นไปได้ด้วยนะครับเช่นขอร้อยล้านอย่างเงี้ยจากเดิมปกติได้เดือนละสิบล้านแล้วเดือนนี้ขอเดือนร้อยล้านเลยแล้วขอภายในสามเดือนหรือหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยโอ้อาจจะไม่ได้นะฮะเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าความเป็นไปได้อยู่ที่เท่าไหร่นะเช่นเราเคยได้ได้สิบล้านขอสักสิบสองล้านเนี่ยเป็นไปได้นะมันขยับขึ้นมาได้นะแต่ถ้าขอแบบก้าวกระโดดมากๆนะดูแล้วต้องถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่ได้นะครับอ่าทีนี้โอเค ช่วงเวลานะครับก็ควรจะเหมาะสมด้วยนะครับทีนี้ ทุกคนไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องขอความมั่งคั่งหรือขอมีเงินอย่างเดียวนะครับเราต้องดูได้ว่า ปัจจุบันความสำเร็จของเรา ต้องการเลเวลไหน ยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับข้อสี่เนี่ยนะครับถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้เลยคุณไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองหรืออยากมีรายได้แต่ยังไม่รู้จะทำอะไรให้คุณขอให้เจอธุรกิจที่ใช่ขอโอกาสที่เหมาะ ที่สามารถทำเงินได้จุดจุดจุดบาท ภายในกี่เดือน ฟังนะครับที่ทำเงินได้กี่หมายความว่าธุรกิจนี้สามารถทำเงินได้เท่าไหร่ แล้วคุณต้องเข้าใจด้วยนะธุรกิจเพิ่งเจอ คุณอย่าคาดหวังที่มันโอเวอร์เช่นโอ้ยเพิ่งเจอธุรกิจนี้งั้นขอให้ได้ธุรกิจที่เอ่อไม่รู้เลยตอนนี้ยังไม่รู้ทำอะไรแต่ขอให้ได้ธุรกิจร้อยล้านอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ อ่า มันมันก็เป็นไปได้ยากเนาะผมใช้คำว่าอย่างนี้กันเลยมันมันไม่ใช่มาตรฐานปกติทั่วไปเพราะเนี่ยคุณควรจะเหมาะสมนะครับว่าอ๋ออย่างน้อยๆนะครับเจอธุรกิจที่ใช่นะครับอ่าส่วนถ้าใครมีธุรกิจแล้วนะครับขาดเหลืออะไรก็ขอสิ่งนั้นครับเช่นใครที่เป็นสตาร์ทอัพใครที่ทำธุรกิจต้องการเงินลงทุนขอให้มีเงินมาหมุนลงทุน หรือใครที่ต้องการให้นักลงทุนมาลงก็ขอให้มี investor นักลงทุนมาลง กี่บาท ภายในกี่เดือนขอไปเลยชัดเจนนะครับ ถ้าธุรกิจคุณไม่มั่นคงขอให้ธุรกิจมีรายได้ที่มั่นคงคือคุณอาจจะใช้รายได้เดิมก็ได้เช่นปกติได้เดือนละ ห้าแสน คุณอาจจะขอที่ ห้าแสนห้าหมื่น อ่าไม่ได้ขอเยอะนะ ห้าแสนห้าหมื่น แต่มีความมั่นคงต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับขอได้ขอได้แบบต่อเนื่องสิบเดือนสิบสองเดือนก็ขอไปนะครับอ่า ถ้าธุรกิจคุณอยู่ในช่วงกำลังเติบโต โอ้คุณต้องการมีรายได้เพิ่มหรือขยายสาขาเพิ่มคุณก็ขอเลยขอมีรายได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วหรือภายในกี่เดือนก็แล้วแต่นะครับอ่าก็ไปลองดูตามเหมาะสมของตัวเองนะ ถ้าธุรกิจนี้กำลังดิวอยู่ความสำเร็จยังไม่มามันเช่นธุรกิจคุณกำลังเก็บลูกค้ารายนี้อยู่ นะแล้วก็ต้องการความสำเร็จจากดีลนี้นะครับดีลสำคัญก็ขอให้ดีลผ่านภายในกี่เดือนก็ว่าไปภายในกี่วันและได้ออเดอร์เท่าไหร่กี่ล้านก็ว่าไปนะครับ ถ้าคุณทำอาชีพอิสระ นะที่ไม่ใช่พนักงานประจำ แนะนำว่าแนะนำนะนี่เป็นข้อแนะนำนะควรขอเรื่องให้มีลูกค้าและมีรายได้ที่มั่นคง เพราะงานอิสระปัญหาคือรายได้ไม่มั่นคงควรให้ขอมั่นคงเป็นขั้นต่ำเช่นอขอมีรายได้ที่มั่นคงไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งแสน บาทอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะดีนะแนะนำอย่างนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป หรือบางคนอาจกำลังดิวลูกค้าใหญ่ก็ไปอยู่เรื่องการขอดิวให้สำเร็จก็ได้กำลังดิวลูกค้ารายนี้อยู่อะไรเงี้ยนะก็ก็ขอให้ดิวน่าสำเร็จ นะเพราะเนี่ยเราต้องพิจารณานะครับว่าเราต้องการสิ่งไหน ให้แน่ชัดในความสำเร็จที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ขอให้มีเงินขอให้รวยอย่างเดียวอันนี้ท่านให้ แบบงงๆอ่ะท่านให้ไม่ได้นะครับขอชัดเจนยิ่งถ้าใคร อยากจะ มีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวมีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยก็ขอได้เหมือนกันนะครับ อ่านะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นอ่ามันอาจจะไม่ได้มี timing ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่ได้เพียงแต่ถ้ามันไม่ได้ ยากมากอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น นะครับ ทีนี้การขอพรที่ดีนะครับผมจะแนะนำว่าควรส่งผลภายในจริงๆอ่ะภายในหนึ่งถึงถึงสามเดือนนี่คือดีที่สุด หรือภายในสิบสองเดือนนะอันนี้คือไม่ควรเกินนี้นะครับมันเหมือนคุณวางแผนชีวิตคุณมันเหมือนคุณทำ yearly plan น่ะหรืออ่า quarter plan ของบริษัทเนี่ยครับคุณมีแผนของคุณคุณเอาแผนนั้นมาใส่เข้าไปในคำขอได้เลยนะครับเมื่อสำเร็จหรือครบวาระแล้วค่อยกลับมาขอพรใหม่ นะครับ ทุกคำขอจะต้องไม่บีบคั้นเจาะจงจนเกินไปจนไม่มีทางออกเช่น เรามีลูกหนี้เป็นนายกเราอยากให้นายกจ่ายหนี้เราหนึ่งล้านในสามเดือน อันนี้ค่อนข้างเจาะจงว่าต้องได้เงินจากนายก เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือบางครั้งอย่างนี้ครับเคสเนี้ยการที่เราบอกว่าไม่ให้เจาะจงไปที่คนเพราะ คนเนี่ย มันมีเรื่องของดวงของเขาอ่ะมีความสัมพันธ์เนี่ยเช่นสมมุติว่านายกเนี่ยชีวิตเขากำลังตกต่ำคุณขอให้เขาอ่ะหาเงินมาจ่ายหนี้หนึ่งล้าน มันอาจจะเป็นไปได้ยากมากนะครับแต่ถ้าคุณขอว่า ขอให้ ลูกหนี้มาจากใครก็ได้ นะมา ให้คุณได้ล้านหนึ่ง จากที่คุณมีลูกหนี้อยู่สิบล้านอย่างเงี้ยให้เขามาจ่ายคุณอย่างเงี้ยได้นะครับเออหรือบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าลูกหนี้ที่ติดค้างอยู่ใครก็ได้เข้ามาเถอะนะขอให้มีเงินเข้าอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ข้อเจ็ดนะครับทุกคำขอถ้าขอมากเกินไปหรือเกินกว่า limit ที่ดวงเราจะเอื้อมถึง หรือมันมันเกินปกติอ่ะเช่นคุณต้องการธุรกิจหมื่นล้าน แล้วถ้าคุณจะทำธุรกิจในประเทศไทยพูดตรงๆหมื่นล้านเนี่ยคุณเข้าขั้นเจ้าสัว คุณคุณเข้าบางธุรกิจมันมันไม่สามารถไปถึงได้คุณต้องเข้าใจก่อนเพราะเนี่ยถ้าธุรกิจคุณศักยภาพมันไม่ถึงมันจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนธุรกิจ คุณจะต้องเลิกธุรกิจเดิมบางครั้งธุรกิจที่คุณทำอยู่อาจจะเจ๊งอาจจะมีปัญหานะครับเพื่อที่จะบีบให้คุณต้องเปลี่ยนธุรกิจหรือเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างในการทำงานเพื่อให้ ทำให้คุณได้หมื่นล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็คืออันเนี้ยผมพูดถึง การขอที่เกิน limit อ่ะบางทีมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าไม่ควรขอที่เกิน limit มากเกินไปนะ แนะนำทุกอย่างที่คุณขอพ่วงท้ายทุกคำขอด้วยคำว่าโดยง่ายและสบาย เพราะถ้าคุณไม่พ่วงคำนี้สิ่งที่คุณมาอาจจะได้แต่โคตรยากโคตรเหนื่อยโคตรลำบากโคตรโทษทรมานโคตรทุกข์ใจอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอานะเราจะต้องโดยง่ายและสบายใส่คำนี้เข้าไปและเป็นการป้องกันการแลกเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้น เช่นคุณอาจจะได้ตังค์ได้เงินแต่ทะเลาะกับคนที่บ้านแบบนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดีหรือมีปัญหาเรื่องอ่าสุขภาพอย่างเงี้ยคงไม่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะเนี่ยการกำกับโดยง่ายและสบายท้ายคำขอจะช่วยโปรเทคได้นะครับ เมื่อขอพรสำเร็จแล้วให้กลับมาขอบคุณหรือกลับมาขอพรใหม่ได้ นะครับพรที่ขออาจจะสำเร็จแค่ครึ่งเดียวหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากมันสำเร็จมากกว่าหรือง่ายกว่าปกติที่คุณเคยได้ที่คุณเคยทำเราก็ถือว่าส่งผลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณมีเวลานะครับในคืนนี้นะครับลองลิสต์ คำขอของคุณออกมาแล้วคัดกรองนะครับคำขอและดีที่สุดคำขอควรจะจบภายในประโยคเดียว ประโยคเดียวเช่น ขอให้ธุรกิจของขอให้ธุรกิจมี เงินเข้าสิบล้านบาทภายในสามเดือน แค่นี้พอ นี่คือหนึ่งประโยคสั้นๆไม่ควรเกินสามวินาทีไม่ควรเกินห้าวินาที นะครับแล้วเราจะพูดแบบนี้ซ้ำๆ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 ตอนที่ขอพรนะครับเช่นตอนที่เราขอเราจะมีเวลาประมาณสองนาทีอะแต่เราพูดแค่สามวินาทีต่อประโยคเนี่ยแต่เราพูดวนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำนะครับจนกว่าผมหรือนักพจน์จะบอกว่าโอเคผ่านนะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมีเวลานะครับลองไปคัดกรองแล้วลองดูว่าเราจะขอพรว่าอะไรสำหรับใครที่เคยขอพรกับผมแล้วเคยไปไหว้พระกับผมแล้วจะเข้าใจในขั้นตอนนี้นะครับไปเรียบเรียงของคุณเองส่วนใครที่เข้าหลักสูตรปาจี้คอมมานด์ที่ผ่านมาใครที่เคยทำ Manifest เคยฝึก Manifest กับผมแล้วนะครับคุณสามารถใช้เทคนิค Manifest นั้นในการขอพรคุณจะยิ่งเพิ่มอัตราความสำเร็จได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ